สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ แน็ก ชาลี ขอพูดบ้าง ท่ามกลางดราม่าพี่สาวเดือดระอุ จู่ๆ เรื่องราวของแน็ก ชาลีก็เป็นประเด็นร้อนเต็มหน้าฟีด เมื่อพี่สาวของแน็กได้ตอบกลับคอมเมนต์ในโพสต์หนึ่ง ที่มีคนบอกว่าแน็กเป็นคนช่วยค่าเทอมหลานว่า ไม่เคยช่วยค่าเทอมหลานสักคนค่ะ เงินไม่เคยให้หลานสักบาทค่ะ ของขวัญวันเกิดสักชิ้น ไม่เคยให้ค่ะ เคยให้เปียโนหลานยังมาขอคืนไปเมื่อครึ่งปีก่อนนี้เอง หลานที่ได้เงินคนเดียวคือมาทำงานแลกเงินไปค่ะ บ้านทุกคนซื้อเองผ่อนอยู่เองค่ะ ขออนุญาตแจ้งให้พี่ทราบนะคะ และที่ผ่านมาพี่เมนข้อความอะไรหนูเห็นหมดมาตลอดนะคะ สงสัยอะไรมาถามหนูได้นะคะ